ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวมิวทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนการเล่นหลอดวาร์ป คือทุกคนถามว่าหลอดวาร์ปเล่นกันยังไงต้องทำยังไงคือหลอดวาร์ปมี หน้าที่ง่ายๆครับคือวาร์ปรวมปาร์ตี้คือ ตัว damage เขาต้องการเบ่งบาร์ใช่ไหมครับคือเรามีหน้าที่วาร์ปรวม เดี๋ยวผมพาไปหาจุดสมมติ คือผมจะมีคลิปสอนอยู่แล้วนะครับว่า จุดไหนเป็นจุดไหน ว่าประตูไหนคือประตู1ประตู2นะครับ อ้าวเจ้าบ้านเขาปิดบ้านไปซะแล้วเข้าไม่ได้ โอเคเดี๋ยวผมลองเดินดูแป๊บหนึ่งว่าได้ไหม โอเคยังเข้าได้อยู่โอเค สมมุติว่า หัวพันสั่งให้เราไป ประตู4โอเคประตู4อยู่ด้านซ้ายซ้ายบนนะครับด้านนี้ตรงนี้ โอเคเราก็เดินขึ้นไปเลย นั่นคือประตู4ประตู4จะอยู่ตรงนี้ โอเคเราก็เดินไปทางนี้ ส่วนใหญ่เขาจะแอบอยู่ตรงนี้โอเคหน้าที่ คือตัว damage ในปาร์ตี้เขาก็น่าจะพิมพ์มาในนี้ครับในแชทปาร์ตี้คือเขาก็คงจะพิมพ์ว่า สมมติดึงส่วนใหญ่เขาจะบอกให้ดึง พิมพ์ให้เห็นภาพไปดึงรวมวาร์ป ให้ดึงรวม buff ดึง รวม buff ประมาณนี้ พอเขาบอกดึงรวม buff ที buff ทีครับ เราก็บอกเลยเราก็บอกเขาว่านิ่งๆ นิ่งๆกำลังดึงกำลังดึงโอเค เราก็รอประมาณวิ2วิปั๊บเราก็กด warp นี่นะครับ skill warp คือ skill นี้นะ skill นี้ จะเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงิน เราก็กดคลิกขวาเลย เราก็จะ warp แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมนี่ พอเรา warp ปั๊บเพื่อนเราจะ warp มาแล้ว สมมุติว่านี่คือตัว damage เราก็รอให้เพื่อน buff ให้เราเลย ปึ๊บ พอเรา warp มาปั๊บ พอเราได้เบ่งบาร์พร้อมปั๊บ ตัว damage ก็จะออกไปบู๊แล้ว คือได้ buff ครบแล้ว <coughs> โอเค ส่วนหลอด warp ก็มีหน้าที่สมมุติว่า warp เพื่อนรวมได้แล้วเรามี buff เต็มใช่ไหมครับคือเราอึด นี่ skill ที่2คือ skill กระทืบนะครับ skill นี้สำคัญมากนะครับคือ skill ที่เอาไปกระทืบตรงประตู6อะครับ คือเขารวมกันอยู่เยอะๆใช่ไหม เราก็เข้าไปกระทืบให้เขากระเด็นออกคือ skill กระทืบม้าเนี่ยคือมันจะทำให้ คนที่โดนกระทืบจะกระเด็นออกไป คือมันจะทำให้เพื่อนเราเข้าง่ายขึ้นประมาณนั้น สมมติเดินเดินเดินมาปั๊บ เราก็กดเลือดยิกๆเนี่ยเขาจะรวมกันตรงนี้เยอะๆเนี่ยหลอดวาร์ปมีหน้าที่ทำอะไรพอมาถึงปั๊บกระทืบเลยตั้มพอเราบอกเอ้ยกระทืบแล้วประตู6โล่งเพื่อนเขาก็จะวิ่งเข้ามาได้ประมาณนี้ คือหลอดวาร์ปมีหน้าที่คือทำไงก็ได้อย่าให้ตัวเองตายครับ พยายามรักษาชีวิตตัวเองไว้ถ้าสมมุติว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วต้องปล่อยให้ตายแล้วคือปล่อยตายเลยไม่ต้องปั๊มเลือดเพราะมัน จะเสียเลือดโดยเปล่าประโยชน์คือถ้าปล่อยตายได้ก็ปล่อยตายไปเลยแล้วก็เดินขึ้นมาใหม่ พอเดินขึ้นมาใหม่ก็หาจุดรวมครับว่า หัวกิวเราอ่ะเขาจะสั่งให้เรารวมฝั่งไหนแค่นั้นเองหลอดวาร์ปมีหน้าที่แค่นี้ครับ สมมุติว่ามาฝั่งประตู5ประตู5คือฝั่งนี้ประตู5เขาบอกให้มารวม นี่คือประตู5มารวมตรงนี้เราก็จะมาแอบตรงนี้ปุ๊บ เพื่อนเราก็จะสั่งให้เราหลอดวาร์ปดึงรวมปั๊บเราก็ดึงเลยปุ๊บนี่ แค่นี้ครับ และหน้าที่หลอดวาร์ปหน้าที่หนึ่งคือนี่ skill นี้มันจะเป็น buff คีครับเหมือน skill buff คีหรือว่าเพิ่ม AG สักอย่างเนี่ยมั้ง เราก็กดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันจะขึ้นอย่างนี้เราก็แบ่งให้เพื่อนได้พอเราดึงรวม buff เสร็จปั๊บ damage เขาตัวเบ่งบาร์เขาก็จะแจกจ่าย buff ให้กันก็ประมาณนั้นโอเคนะครับ หลอดวาร์ปมีหน้าที่แค่นี้ครับง่ายๆเข้าไปประตู6ใช้ skill นี้กระทืบ ใช้ skill กระทืบตึ้มแค่นี้เองง่ายๆโอเค หวังว่าคนที่เล่นหลอดวาร์ปน่าจะเข้าใจนะครับคือง่ายๆแค่นี้เองครับไม่ยากเลยสำหรับหลอดวาร์ป โอเค งั้นผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ